และที่ย้อนกลับไปคือจดหมายฉบับเมื่อวานนี้ที่ออกมาจากทาง
ค่ะ
ผมไม่แน่ใจต้องเรียกว่าผู้ว่าสตงใช่ไหมฮะ
ค่ะผู้ว่าสตง.แล้วก็คุณอังคณานีละไพจิตรเนี่ยซึ่งท่านเป็นสวท่านมีการโพสต์ข้อความผ่าน Facebook แล้วก็มีอันนี้ออกมานะคะอ่ะเดี๋ยวให้ลองดูก่อนละกันว่า
ซึ่ ง ภาษาการเขียนนะพี่อ้อยมันประหลาดจนทำให้ผมรู้สึกว่านี่คือ fake news หรือเปล่าเพราะผมไม่คิดว่าคนในระดับผู้ว่าจะเขียนจดหมายแบบนี้
ค่ะ
ด้วยวุฒิภาวะนี้
ค่ะ
ในสถานการณ์นี้
โดยประโยคแรกในการเริ่มต้นประโยคและขึ้นมาเป็นตัวใหญ่มากคือสูดลมหายใจลึกๆกุมมือกันให้แน่นและก้าวไปพร้อมๆกัน นะคะเขาบอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อช่วงบ่ายของวันศุกร์ 28 มีนาคมที่ผ่านมาส่งผลกระทบร้ายแรงที่สุดเท่าที่สำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินของเราเคยประสบมาเหตุการณ์นี้นอกจากทำให้ความฝันของเราในการมีบ้านหลังใหม่ที่รอคอยกันมาอย่างยาวนานพังลงต่อหน้าต่อตาแล้วส่งผลถึงความน่าเชื่อถือศักดิ์ศรีและเกียรติภูมิที่ร่วมกันสั่งสมกันมาโดยยากที่จะหลีกเลี่ยงได้ซ้ำร้ายเกิดเหตุการณ์ต่อเนื่องที่ทำให้หลายคนอยู่ในภาวะวิตกกังวลสับสน ไม่มั่นใจในความปลอดภัยทั้งในการทำงานและการใช้ชีวิต นะคะก็จะยาวๆอะไรออกมาแน่นอนว่าไม่มีใครอยากให้เกิดเหตุการณ์เกิดขึ้น อยากให้มันเป็นเพียงแค่ฝันร้ายแต่เมื่อมันเกิดขึ้นแล้วเราไม่สามารถย้อนเวลากลับไปแก้ไขอะไรได้สิ่งเดียวที่ทำได้คือให้กำลังใจซึ่งกันและกันร่วมแรงร่วมใจกันมองไปข้างหน้าเพื่อก้าวข้ามช่วงเวลาที่หนักหน่วงและเลวร้ายนี้ไปด้วยกัน นะคะและเขาบอกว่าเสียงวิพากษ์วิจารณ์ที่รู้สึกว่าไม่ได้รับความเป็นธรรมเราจะอดทนอดกลั้นหลีกเลี่ยงการเผชิญหน้าและตอบโต้กับผู้ที่มีความเห็นในเชิงลบคิดซะว่าเป็นเรื่องปกติของหน่วยงานสาธารณะอย่างเราด้วยความเชื่อมั่นอย่างเต็มเปี่ยมว่าความซื่อสัตย์สุจริตเป็นสิ่งที่เรายึดถือนะคะกลายเป็น DNA ของคนตรวจเงินแผ่นดินอย่างไม่สามารถปฏิเสธได้ และเมื่อความจริงทุกอย่างทำให้ปรากฏเราจะมีความพร้อมเพื่อร่วมเรียกทุกสิ่งทุกอย่างความน่าเชื่อถือศักดิ์ศรีและเกียรติภูมิซึ่งเป็นของเราอยู่แล้วกลับคืนมาเราจะใช้การทำงานเป็นเครื่องพิสูจน์เราจะร่วมกันดูแลบ้านหลังเดิมของพวกเราให้คงเป็นบ้านที่อยู่ร่วมกันอย่างเป็นสุขเราจะไม่ละทิ้งความฝันในการสร้างบ้านหลังใหม่เพื่ออนาคต และวันนี้เราจะสูดลมหายใจลึกๆกุมมือกันให้แน่นและก้าวไปพร้อมๆกันลงชื่อผู้ว่าการตรวจเงินแผ่นดินค่ะ นี่คือทั้งหมดในจดหมายนี้
ผมอ่านจบแบบผมไม่กล้าแชร์พี่อ้อยเพราะผมคิดว่าเป็น fake news เพราะผมไม่คิดว่าคนที่เป็นผู้ว่าสตง.จะเขียนจดหมายแบบนี้ในภาวะนี้ ในขณะที่ตอนนี้คุณต้องโชว์ภาวะผู้นำที่ไม่ใช่เป็นคนพูดแบบเป็นประโลมโลกอ่ะ สิ่งที่คุณต้องทำคือคุณต้องพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของสตง.ซึ่งเป็นหน่วยงานที่ทำหน้าที่ในการพิสูจน์ความบริสุทธิ์อยู่แล้วในการตรวจสอบความบริสุทธิ์อยู่แล้วในความซื่อสัตย์สุจริตแล้วครั้งนี้คุณยิ่งจะต้องทำให้เร็วชัดและโปร่งใสที่สุดแล้วคุณจะไม่ต้องพูดสิ่งเหล่านี้เลยไม่ว่าจะกับประชาชนกับสื่อหรือกับ
ค่ะ
คนที่ทำงานอยู่ในหน่วยงานของตัวคุณเอง ผมว่าแม้แต่คนที่ทำงานในหน่วยงานของตัวคุณเองตอนนี้ก็มีความสงสัยในตัวหน่วยงานของตัวเราเองอยู่
ค่ะค่ะใช่ใช่ใช่
ว่าอ้าว เหรอมันเป็นอย่างนี้เหรอหรือหน่วยงานฉันจะไม่บริสุทธิ์จริงๆแต่คุณต้องทำให้เห็นว่าคุณบริสุทธิ์อย่างไร ทุกอย่างต้องออกมาชัดเจนที่สุดแต่ก็มีคนออกมาชี้ไงฮะบอกว่าความไม่บริสุทธิ์แรกก็คือสร้างตึกนี้ทำไมในเมื่อทั้งหน่วยงานมีพนักงานแค่500คน
ค่ะ อยากมีบ้านหลังใหม่ก็ตามที่ท่านเขียนแต่เมื่อวานนี้มีคนไปตามต่อนะว่าตกลงแล้วท่านผู้ว่าสตง.เขียนอันนี้จริงไหมปรากฏคือจริงและท่านบอกว่าแต่ที่เขียนไม่ได้ตั้งใจจะออกมาเป็น
อืม
Public แต่ตั้งใจออกมาเพื่อจะสร้างกำลังใจให้กับพนักงานในองค์กรคนทำงานในองค์กรที่เสียขวัญและเสียกำลังใจและไม่ได้ตั้งใจอันนี้ออกมาแต่พอดีท่านสวอย่างคุณอังคณานิรภัยจิตออกมาแล้วท่านก็ให้ความเห็นว่าที่สุดแล้วไม่มีสักประโยคที่พูดถึงความสูญเสียที่เกิดขึ้นเพราะตอนนี้เรายังไม่รู้เลยว่าชะตากรรมของผู้ที่สูญเสียตั้งกี่ครอบครัวที่รออยากรู้ว่าในที่สุดแล้วญาติคนในครอบครัวของเรารอดไหมหรือแม้แต่ต่อให้วันนี้นะคะเราพูดกันตามความจริงว่าจำนวนชั่วโมงที่มากขึ้น
อืมอืม
อัตราการรอดชีวิตอาจจะน้อยลงเรื่อยๆแต่เขาก็ยังอยากจะเห็นความชัดเจนว่าที่สุดแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นระบบการป้องกันภัยคืออะไรหนึ่งความเห็นที่มีการแสดงออกมาก็คือตั้งแต่เหตุการณ์เกิดขึ้นยังไม่เห็นผู้ว่าสตง.เข้าไปดูบ้านของตัวเองเลยว่าที่บ้านพังมันเกิดจากอะไรกันแน่
อืม
เพราะไม่มีใครมองเห็นท่านในวันนี้แต่พอเห็นเป็นจดหมายเวียนซึ่งจดหมายเวียนต่อให้เป็นการภายในอย่างไรก็ตามที
อืม
วันนี้มันพูดไม่ได้ค่ะว่า อันนี้คือส่วนหนึ่งในการที่ท่านรู้สึกคิดถึงในจุดนี้จริงๆ
อืม
ถามว่าให้กำลังใจคนในองค์กรผิดไหมไม่ผิด แต่บังเอิญว่าเราไม่มีแฟกต์แห่งการที่แล้วเราจะก้าวข้ามผ่านกันไปได้ยังไงเข้าใจว่าเราต้องกุมมือกันแล้วก้าวข้ามเรื่องที่ยากที่สุดไปได้แล้วกุมมือนั้นเรื่องยากนั้นแก้อย่างไรที่จะไม่เกิดเหตุการณ์ซ้ำแบบนี้อีก
อืม
ค่ะ
ขอโทษหรือแสดงความรับผิดชอบไม่มีเลย นะฮะอ่ะ
ค่ะ
Green Morning Show.